เรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ ลำดับต่อไปจะได้ไหว้พระครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปจะได้รับศีลครับมยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ลำดับต่อไปจะได้ฟังพระธรรมเทศนาครับ พรหมมาเลยพรหมมาเลยตนอกแอนภาพตกเต้นกระดาน ทอง ธรรมอันใดตรัสรองถูกต้องเป็นครองแห่งนักปราชญ์ผู้ข้าน้อยนาถขออาราธนาธรรม ธัมมังธัมมุตตมังปัจจังอาราธนานังกโรมา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ เอกสมิงสมเยสถาเจตวันเนวิหารโต จันตปตุมังอาลภะกะเท สี สา โวดุลาสัพปุริสตั้งหลายอันมานางยายแวดเฝ้าเพื่อกระทำเล่ากองบุญ จากคือหนุนเจือในใจนาจากบ่อฮือแป้งจัดใจใสผ่องแผ้วเข้ามาสู่พวงแก้วอาราม ด้วยใจงามล้ำเลิศได้บังเกิดศรัทธาตกแต่งดาไตยตานมีอาหารลำบ่อน้อยดังกล้วยอ้อยสีใสก้าวตอกดอกไม้เอาใส่ในตาลกล้วยสลานา เพื่ออุทิศฝากตาหาฝูงญาติกามวลมาอันตายราคาไปนาล่างผ่องจากอุทิศทานไปไปนา หวังเอาสวรรค์จันฟ้าและเนรพาน เอกังสมายังยังมีในกาลคาบหนึ่งปางเมื่อพระเงาไทยสัพปัญญูตนเป็นครูแผ่โลกนำสัตว์ข้ามโอคะสงสารหือเถื่องเวงนิพพานเป็นที่แล้วพระตนแก้วสถิตสำราญอยู่ในป่าเจตวันอารามอันเป็นอารามแห่งนายอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีผู้มีศรัทธาดีแต่งสร้างถวายทานแก่ตนองค์กาติวายอันมีที่ไกลเวียงสาวัตถีประมาณว่ามี500เซนขาธนู ในกาลยามนั้นพระสัพพัญญูตนเลิศแล้วก็จะเพาะซึ่งนางแก้วปทุมมาวดี คือเป็นตนเรื่องแล้วพระตนแก้วนอสถาขอปวัติเทศนายังธรรม ที่ด้วยมีแต่แลมีนางแก้วชื่อว่านางปทุมมาวดีหากมีเจตนาดีแต่งสร้างนางก็ได้อ้างยังกุศลเป็นต้นว่าได้ฮื้อข้าวและอาหารนางก็ได้สละอื้อเป็นทานก็มีเป็นอันมากนักแล ท ต่อเต้าแล้วก็ได้กาผันเอาตนไปเกิดในห้องเลอสวรรค์เทวโลกเสวยสุขโสสำราญสมบัติการวิเศษก็เพราะเหตุนางปทุมมาวดีได้มีเจตนาสละเอาของเป็นทานกับตั้งอาหารเก่าน้ำนั้นแล ในกาละเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสสัพพัญญูตัญญุตญาณในโลกนี้นางจันตปทุมมาวดีก็ได้จุติจากปากของเมืองสวรรค์เทวโลกลงมาเกิดในเมืองปาราณสี นางก็สมฤดีเป็นดีด้วยข้าวของสัมปัติน้องมากนักหนาถึงวัยการขึ้นเป็นใหญ่อายุนางได้16 ปีนางก็ได้ฮือข้าวน้ำโลจนะอาหารกับผ้าจีวรทานแก่เจ้าภิกขุทั้งหลาย มีประมาณว่าได้7 วันแล้วในกาลเมื่อนั้นเจ้าภิกขุทั้งหลายก็มานั่งยายเขียนจ๋าเถิกยังนางจันตปทุมมาวดีว่านางนี้ประกอบด้วยสตา ว่าดูลากาเจ้าทั้งหลาย ส่วนนางจันตปทุมมาวดีนางนี้ก็มีใจใสสตาในพระพุทธศาสนาแห่งพระพุทธเจ้านางหนอเนาก็ฮือตามานานประมาณ7 วันก็มีแล้วพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายนางจันตปทุมมาวดีนิสัยหากมีใจใสสตาสละโภคาฮือเปตานั้นมา ก็หากบ่มีแต่ในกาลบัดนี้ ในกาลเมื่อก่อนเนื่องนานนางก็ได้กระทำบุญฮือทานมากนักก็มีแล้ว ตาในกาลยามนั้นส่วนนั้นว่าเจ้าภิกขุตนฉลาดก็ยกมือขึ้นไหว้อาราธนาขอพระพุทธเจ้าตนองอาจจุงได้มีใจกว่าเทศนายังอติตาล่วงแล้วคือยากดแต่เตอ อาภาสถาในกาลยามนั้นพระสัพพัญญูยุทธเจ้าซึ่งเทศนาจากเก่านานมาแก่ภิกขุสังฆาทั้งหลายว่า อาทิเทกาเลภิกขเวปาลานาสียังธัมมทโตนามราชาธัมมเนราจังกาเลสี ดูก่อนภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายอามานังยายแวกเล่าในอดีตเก่าเอิงนานยังมีพระผู้บานขาวชื่อเจ้าตมมาราชา ก็อยู่เสวยนักกลาใหญ่กว้างนามกล่าวอ้างว่าเมืองปาราณสีเป็นมหาธานีเอกอ้างเหตุว่ามีพระเจ้าจ้างอยู่เสวยเมืองท้าวบุญเรืองปฏิปัติจอประกอบด้วยราชธรรม 10 ประกา
ไปในห้องตรงนี้ ตรงนี้ไปในห้อง จะไป
นไฟฟ้าสุบานยิ่งโยดบ่มีเหตุโทษโผยไปกังวลใดบ่ถูกต้องเมืองแห่งประโยชน์ซอยหาสุขเกษมและนา ตถาในกาลยามนั้นเราก็มีนางเนาสมหญิงลูกเผาปิงบ่อเศร้าชื่อว่านางนอเนาจันตาปทุมา ถ้าลงสู่โคบาบ่เศร้านางนั้นเราหากมีสตาก็อยู่ในเมืองปาราณสีแปลนกว้างนางนั้นนางหุมต่างๆถวายแก่หมู่สิกาบานบ่เศร้านางหากถวายแก่หมู่เจ้าภิกขุสังฆา อาเดกาทิวสังยังมีในกาละวันหนึ่งนางหนอไทจันตะปทุมาวดีก็มาพิจารณาในใจว่า อาจารย์ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันดีพิเศษข้าน้อยเนี่ยจะถวายทานยังสลากภัตและข้าวน้ำโภชนาอาหารกับตังสลากเป็นทานแก่ผู้สิกขาบานบ่เศร้าถือว่าหมู่เจ้าภิกขุสังฆา ลติยาในกลางคืนลุ่งแจ้งนางก็มาตกแต่งตามท่ายังวัตถุนานามากมองตกแต่งซ้อมดาดีก็ด้วยสตามีแต่เก้านางอ่อนเอาแต่งดาขั้นปริปุณาพร้อมแล้วนางก็ถือเอาขันตะมาลาดอกไม้เข้าไปสู่ควงแก้วอารามอันเป็นสถานที่อยู่แห่งพระพุทธเจ้าแล้วนางก็ขออาราธนา ยังพระพุทธเจ้าเป็นเก้าพร้อมทั้งตั้งเจ้าภิกษุสังฆา พันเตข้าแต่พระพุทธเจ้าและหมู่เจ้าภิกขุสังฆาทั้งหลายข้าขออาราธนาพระพุทธเจ้ากับหมู่เจ้าภิกขุทั้งหลายไปรับเอาตาลเก้าตลาดกระปัดในเรือนแห่งข้าในวันพรุ่งนี้เมื่อเจ้าแต่เด้อ กันนางปทุมมาวดีอาราธนานิมนต์แล้วนางก็กาดแก้วไปสู่เรือนตนนางก็ฮือทาสีทาสาตกแต่งงานข้าวยังข้าวน้ำโภชนาเพื่อทานแก่ตนแก้วสุตตาอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนางก็ยาน้ำไม้ตาเนื้อแผ่นดินแล้วนางนอแก้ว สภาวนาด้วยสัจจคาถาวา พันเตภะคะวาอิมินาปุญเยนะสกาเทวโลกังอุปัญจติยตามิอังดังนี้แล ข้าแต่เจ้าผู้ว่าเตจะปลาบุญกามานีนาจุงเป็นปัจจัยนำเอาตัวข้าไปเกิดในห้องเลิศเมืองสวรรค์จันฟ้าแม่นว่าข้าเกิดในชาติใดขอให้ข้าได้เสวยสัมปัตอันมากแล้วด้วยอานิสงส์อันได้ข้าได้หือเข้าสลากภัตตานี ในกาลยามนั้นพระพุทธเจ้าเป็นประธานพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ทั้งหลายก็กระทำภัตตาอนุโมทนาซึ่งทานแก่นางจันตมวดี ได้ทรงกล่าวพระคาถาว่า อิจิตังปฏิตังตุมหากังขิปปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยตา ดูลาอุบาสิกาอันว่าคำปรารถนาแห่งนางนั้นขอจงสมเร็จทีสมดังคำปรารถนาแห่งนางจุเยี่ยงจุปกาเตอ เจ้าภิกขุทั้งหลายก็กระทำภัตตาอนุโมทนาด้วยทานแห่งนางแล้วก็ปากันฉันข้าวในเรือนแห่งนางแล้วก็กลับคืนสู่ยังป่าเจตวนาราม ตัสมิงคะเนในขณะบัดนั้นภาวนาอันว่าอินแท่นอันเป็นทิพอาจแห่งพญาอินตาเจ้าฟ้า ก็ร้อนกระด้างแข็งในบัดเดียวอาทาสโกอันว่าพระอินทาธิราชอันตนเป็นใหญ่แก่เทวดาทั้งหลายก็ลำเปิงในป่าหรือไทยก็รู้แล้วเท้าตนแก้วอินตาก็รู้สภาวะด้วยพระลาติแห่งญาณว่าในวันนี้นางจันตะปทุมมาวดีมีสตาคือทานเข้าสลากพัดแก่เจ้าภิกขุทั้งหลาย พญาอินตาธิราชก็ฮือเสียงสาธุการอนุโมทนาบุญกับนางแล้ว ทรงฮือฝ่าฝนเจ็ดประการตกลงในเมืองปาราณสีเป็นมหาเมฆะอันใหญ่นักก็มีละ มหาชโนอันว่าเจ้าเมืองปาราณสีทั้งมวลหันอัศจรรย์นั้นก็กล่าวคาถาว่า ตาหนังนามะมหาพลังโหติตาหนังนามะมหาพลังโหติตาหนัง นามะมหาพลังโหติ จือว่าอันว่าฮือทานเก่าสลากพัดก็มีพลาอานิสงส์อันกว้างกว้างมากนักแล ในกาลยามนั้นพระเจ้ากรมทัตราชาเสด็จออกเยี่ยมเจ้าเมืองปาราณสี ก็ทรงหันรูปหันโสภาและวรรณะอันงามแห่งนางนงคานจันตะปทุมมาวดี พระเจ้ากรมทัตราชาก็บ่อาจจะตั้งตนเป็นปกติพิษลักนางสอนปากเข้าไปในป่าหรือตาย ตาวก็ฮือเสนาไปเชิญเอานางนงเยาจันตะปทุมมาวดี มาสู่ภาษาแห่งตนแล้วก็ตั้งฮือนางแก้วเป็นอัครมเหสีฮือเป็นใหญ่กว่านางทั้งหลาย ตาโตปัฏฐายะตั้งแต่แรกนั้นไปภายนา น จันตะปทุมมาวดีก็จำเริญดีฮือเข้าอาหารใส่บาตรเป็นทานแก่พระพุทธเจ้าและภิกขุทั้งหลายจุวันจุวันบ่ขาดนางก็กระทำฮือทานบ่ขาดนางบ่ได้ประมาทในกุศลผลบุญกระทำหนุนไปบ่ขาดถ้าเสียมเขตอายุแห่งนางก็มีแล้วสลากภัตตานังนิธิตังขี้ยาอันสังวรนาวิเศษจาห้องเหตุยังอานิสงส์อันใดฮือเข้าสลากภัตเป็นตานก็บังคมสมเด็จเสล
สาธุ จึงได้ประเคนกฐิน
หลวงพ่อจะไป ภาคห้าเดี๋ยวหลวงพ่อจะการหมดเลย โอ้ วันนี้นึกว่าไผ่เต้ หมอเรื่องก็ใจได้ จะมีลากเสียงยาวแล้วไป เนอะคณิต เสียงจะมีลากยาวแล้วไปเต้รู้เรื่องหลวงพ่อแล้ว มันเป็น ภาษาไทย อ่านเป็นภาษาเมืองของเรื่องดี ประยุกต์เนี่ย เอาละ ท่านทั้งหลาย หลวงพ่อ เอาของทานมา เรียน หรือว่าสิ่ง แต่รู้เรื่องแต่มีลากเสียงยาวแล้วไป แม่ มาได้ยังไง ที่ไปบ้านบอกก่อนซ้อมด้วยโอ้ แม่ มาไอ้นี่มันมีบุญนะโอ้ดูแลแม่ โอ้ เรื่องมาได้มาได้ มาเลยมาหลาย โอ้ยโอ้ยขอดูนะดูนะมา เถอะยังรออยู่ โอ้ แม่ มาเถอะ มาหลาย ฮะ โอ้ยมาหลาย โอ้ยนี่วันใหญ่กันหรอ เยี่ยมนะ โอ้ ชื่ออย่าง มานะ มันเป็นกี่ภาษา กี่ภาษา กี่พรรษา อ๋อเนี่ย กี่พรรษา ฮะ โอ้เนี่ยชื่ออย่าง กี่พรรษา แต่ตอนนี้กี่พรรษา ชื่ออย่าง แต่ที่มาเวียดนามเนี่ยอะไร บังกลาเทศบาท ที่จะมาสำรวจหน่อย นี่เนาะ